หน้าสดมากณจุดนี้ วันนี้จะมาตำส้มเจ้า ใส่กระเทียม ใส่พริกขี้หนู ไม่คิดชีวิต ใส่ผงชูรส นี่ อู้แกนโคกแกนแตะแกนว่าปะดี โอ้มันต้องแก่นโคกขนาดนี้เนาะป้าดีเนาะมันถึงจะต่ำม่วนน่ะน้องก็ว่าต่ำที่บ้านมันอย่างแบบบเลือกบแลวบไปไหนสักเตื้อ เออ
ว่าแก่นครก
แก่นโคก
พริก อ๋อ
อันนี้เรามาเช่าร้านป้าดีทำคอนเทนต์นะคะ แล้วก็ มะนาว ใส่บะทัวไปแล้วใส่มะนาว แล้วก็ คิดไปทำไปนะคะใส่มะเขือส้ม ชอบมะเขือส้มเขียวๆเวลาตำส้มอ่ะมันจะไม่เละ พวกนี้ห้าร้อยพวกคาปดีนะใส่ครัวเปิ้ลแม่ห้า ใส่มะเขือส้มใส่น้ำตาลปี๊บ เอาไอ้อย่างตาลน้ำตาลปี๊บเอาอันเนี้ยกาปดี น้ำตาลปี๊บใส่แค่นี้ อันนี้ไอ้อย่างอ่ะป้าดี
ปลาร้า
ปลาร้า ใส่ปลาร้าพอสมควร อันนี้เราป้าดี
ปลาร้าเหมือนกัน
ปลาร้าเหมือนกัน
แต่เราต้องโชว์
อ๋อเขาต้องโชว์อ๋อเห็นไหมเปิ้ลมี ทำเป็นนะทำคอนเทนต์เป็นนะแล้วก็กุ้งแห้ง
ปู
ไอ้อย่างก็
ปู
ปูปูบะใส่ อันนี้ไม่ใส่ปูนะคะใส่แต่ปลาร้าอย่างเดียว ก็ว่าใส่สักตัวบอกป้าดี ใส่เห็ดตวงเนาะ
มันไม่ต้องขึ้นเลย
ถ้ามันลำเนี่ยอะไรนะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศ มันลำที่ปลาร้า เออปลาร้าของป้าดีนี่ทำเองก่อน บ่ได้ซื้อเป็นขวดเนาะ เออเพราะว่าปลาร้าป้าดีเปิ้ลมีเปิ้ลมี character นะ
นั่นหนังกับมะม่วงกัน
เออเอาตำมะม่วงไปนึ่ง คือป้าดีตำ แต่ว่าบดีเอาหวานเนอะป้าดี ให้การนะตำส้ม ตำส้มหวานนะ
กินไปได้แต่ว่า
อืมลำ ใช่
อยู่ที่ปลาแดก
เออหาป้าดีลำแต่ มักส้มอ่ะ ของน้องต้องส้มส้ม อืมหาป้าดีคือสุดยอด โอ้คือดีใจมากเลยที่แบบเจอหาสำเร็จรูปอะป้าดี หาสำเร็จรูปมันอย่างไรกับโมหุ
ส้มตำ KamPhaka เปิง
มาใส่ถุง ถุงหลวงขนาดนี้
Wow.
สีแบบบอกให้ดุดันเหมือนของป้าดีเลยเนาะ
จืดหน่อยอ่ะ
สีแบบ สีสุภาพเรียบร้อยไง สีสุภาพเรียบร้อย ซึ่งแปลว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่สุภาพ
อ่ะปิดแล้วนะ